ตอนนี้เรามาถึงที่สำนักสงฆ์แล้วนะครับ รถเยอะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตก
ไก่ย่าง มีประโยชน์ทั้งสิ้น ก็ขออนุโมทนาสาธุกันที่ซื้อภูเขาเงินภูเขาทองกัน คนละลูกก็ลูกกล่องใส่เสื้อผ้า นะหีบใส่เสื้อผ้านี่ช่วยกันซื้อคนละหมุกคนละหมับ
ขอเจ้าหน้าที่นะฮะ
ยังซื้อกันไม่หยุด
เอาโต๊ะไปตรงหน้ายูไลนะครับ เดี๋ยวต้องตั้ง อาหารเอาโต๊ะว่างๆเนี่ยที่นั่งเนี่ยเอาเข็นไปไว้ตรงยูไลสองตัวสามตัว
ด้านบนนู่นจะเป็นองค์พระแม่กวนอิมนะครับบนปากถ้ำกองทิพย์นะครับ ที่เป็นลานหินข้างบนนะครับ
อันไหนหมดแล้วก็ยกลงหม้อที่เหลือก็ยกขึ้นไปตั้ง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับถำกองทิพย์นะครับ
นะเอาแล้วตัก้ใส่ถุงเลยแจกแจกแจก
นี่ครับ สวยงามมากครับนะครับ ลูกส้มโอ
พ่อแม่พี่น้องเข้าคิว
ระย้อยระยะชั้น
นะเข้าคิว นะเด็กเล็กๆก็เอาแต่ผัก
ส้มโอเต็มเลย เห็นไหมน้ำตกมันไหลออกมาตรงนั้นนะลูก ข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่เอาลูกสองถุงนี่สองถุงพอขากลับร้องไห้มากเลยหิ้วไม่ไหวหนัก
แล้วมันมีตรงนู้นอีกที่หนึ่งลูกตรงด้านในอ่ะตรงศาลเจ้าแม่เขาแกบ
ร้องไห้แงแง หนักหิ้วไม่ไหว
ติโสวิเศษเสอิเสพุทธนาเมอิมินาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิตินะครับ นมัสการ บูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานณมหาเจดีย์ในสถานที่อย่างนี้นะถ้ำกองทิพย์เทพเทวาเทวดาที่ปกปักรักษานะครับ
ใครจะทานน้ำชากาแฟตอนนี้วางไว้ให้แล้ว
ช่วยคุ้มข้างร่มเย็นนะครับ ปิดเมฆให้ร่มเย็นนะครับ ข้างนอกแดดเปรี้ยงมากข้างในนี่ไม่ร้อนนะครับ
หยิบเลยอีหนู
แต่ไม่มีลมเพราะมันเป็นออบเขานะครับ
นั่นแหละ ชาเย็น
สวยไหมพ่อง
หยิบได้เลย
งามมากเลยนะ
คนละแก้วสองแก้วหยิบทานได้เลยชาเย็น
พ่อง ต้นมันงามมากเลยอ่ะ เนี่ยในต้นนี้อีกต้นหนึ่งแล้วดูเลยออกลูกระยะเลยสวยเลย
หยิบไปเลยไอ้หนูไปฝากอีเจ้หนึ่งแก้วเนี่ย
เจอแม่กันแล้วนะเมื่อกี้แกขึ้นมาเก็บของเจอแกข้างล่างขึ้นมาเก็บทำความสะอาดเก็บน้ำชา
เดี๋ยวมันพักให้มาหยิบอีกนะ
ตรงนี้เปียกลูกระวัง ข้างในนั่งสมาธิได้นี่แสดงว่าฐานไม่เรียบเนี่ยแสดงว่าเป็นก้อนหินก่อขึ้นมาบนก้อนหินเลย ตามธรรมชาติเลย
12:45 นาที
เพราะตรงนี้เป็นก้อนหินอยู่
นะพ่อแม่พี่น้องนะ 12:45 นาทีจะทำพิธีสวดตอนนี้ 12 นาฬิกาก็ 7 นาทีแล้ว
ไป ลงไปดูข้างล่างมีอะไรบ้างไป
12 นาฬิกาก็7นาที
ครับเมฆปิดฟ้าไปแล้วครับล่มไปแล้วครับเมื่อกี้แดดร้อนนะครับ
เดี๋ยวพอใกล้ได้เวลาเราจะทำการยกพุ่มพระป่า เข้าไปข้างในยูไล
พระยุไลก็อยู่หอพระด้านข้างนะครับ
ยกไปข้างในแล้วจะไปทำพิธีทอดกัน
ที่เข้าไปกราบเมื่อกี้ครับเดี๋ยวจะลงใน YouTube ให้ดูอีกทีตรงนี้จะเป็นหอพระยุไลนะครับ
เมื่อกี้ผมทำแล้ว
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพระพุทธังคีรสนะครับมีพ่อตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับตึกสีเขียวนี่ครับแล้วก็เสามังกรนะครับ ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่
อาหารที่จะแจกให้เนี่ยถ้าใส่ถุงได้ก็ใส่ถุงนะพ่อแม่พี่น้อง
หล
ใส่ถุงหิ้
วงพ่อท่านอายุเยอะแล้ว
วกันไป
หลวงพ่อน้อยอ่ะ
เอาไปทานมื้อเย็น เดี๋ยวรอบแรกจะแจกที่หน้าถ้ำนี่นะแจกหน้าถ้ำนี่เป็นที่แรก
พาพันมันไปดูตาน้ำตรงนู้นน่ะนี่ไงหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่
ก็มี มาม่า น้ำมันพืช น้ำปลา
บุญนะครับท่านก็ได้เหมือนกัน ไม่ต้องไปมองนะครับว่าเขาทำร้อยเราต้องทำร้อยเท่าเขา นะ20 บาทก็ทำได้บาทก็ได้
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะครับเราก็อยู่ที่
นะครับ
สำนักสงฆ์ถ้ำกองทิพย์นะครับ
เมื่อทานแล้วก็เข้าข้างในครับขอใส่ถังขยะนะครับ
ข้างในนี้ร่มเย็นมากนะครับข้างในนี่บรรยากาศร่มเย็นมาก ข้างนอกแดดร้อนนะครับ แต่ที่นี่อากาศร่มเย็นมากเลย
ดูแลสถานที่นี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับอย่าไปทำลายหรือไปทำอะไรที่ สกปรกหรือแตกหักไม่ได้นะครับที่นี่ไม่ได้เลยนะครับมีอะไรก็บอกกันนะครับบอกกัน ช่วยกันนะครับก็ถือว่าเข้ามาอยู่ในสถานที่นี้แล้ว แล้วทานแล้วอย่าลืมนะถังขยะใส่ถังขยะด้วย อย่าลืมนะครับ ด้านหลังครับด้านหลังนะครับอย่าลืมฮะ ใส่ถังขยะ ของที่ต้องการทานเยอะแยะ นะอย่าทิ้งอย่าทิ้ง อย่าทิ้งนะจ๊ะ
นี่ก็เป็นนะครับพระยูไลนะครับในวิหารนะครับ
ลูกใครเนี่ยพ่อแม่สอนมาดีจัง นะครับมาร่วมทำบุญกับเราด้วยนะครับ เรา เชิญนะครับใครจะมีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญ นะบริจาคปัจจัยในการทำบุญในครั้งนี้เชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลย ขอทางนิดนึงครับขอทางนิดนึง ขอทางนิดนึง ขอบใจมาก ขอทางด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะ นำน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลอะไรเนี่ยเขาเอามาบริจาคเยอะแยะเลยนะครับ เต็มเลยมาเต็มเลย นะครับ ขนมจีนแกงเขียวหวานยังรอท่าพวกท่านอยู่นะครับใครยังไม่ทานก็เชิญนะครับยังมีอีกนะครับ นี่แหละครับคนจะ แล้วเมื่อพักผ่อนแล้วถอดรองเท้าแล้ว อย่าเผลอไปใส่ของใครเขาล่ะนะใส่ของเรากลับนะครับอย่าไปใส่ของคนอื่นเขากลับ นะครับ ดูให้ดีดูให้ดี และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของทรัพย์สิน นะครับทรัพย์สินของเราที่อยู่ในตัวเก็บให้ดีเก็บให้ดี นะครับเก็บให้ดี เก็บให้ดีดูแลให้ดีนะ
อันนี้เป็นต้นพริกไทยนะครับเป็นเสาพริกไทยที่ล้มมาพาดบันไดทางขึ้นมหาเจดีย์นะครับ ฝนน่าจะเพิ่งตกไปนะครับ พื้นที่จะชื้นๆเย็นๆ
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องสถานที่ด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่พักของผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะช่วยกันนะครับ ช่วยกันเก็บ นะครับ ช่วยกันเก็บช่วยกันทำให้ดี น้ำเปล่าๆยังมีนะฮะด้านหน้านะครับพี่ๆทั้งหลายเนี่ยฮะแจกน้ำกันเป็นแถวเลยเทพของเราอยู่แถวนี้นี่เอง
ครั้งที่แล้วเรามาเราไม่ได้พาขึ้นพระเจดีย์ครับวันนี้เราพาขึ้นองค์พระเจดีย์นะครับด้านในนะครับ
เทพธิดาเต็มเลยแจก น้ำแข็งต่างๆ
ไฟมีหลอดเดียวนะครับ มีพระประธานอยู่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีรอย นะครับ นี่จะเป็นพระประธานในพระเจดีย์นะครับ ครั้งที่แล้วไม่ได้ขึ้นมาวันนี้พาขึ้นมาชมนะครับ มากราบมาขอพร ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระนอนนะครับ พระพุทธไสยญาตินะครับ
จริงก็มี
สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ให้กราบพระนอนนะครับ พระปางไสยญาตินะครับ ก็จะเป็นการขอพรให้ดวงชะตาของตัวเองนะครับ ให้กราบพระนอน นะครับ อันนี้แม่ที่ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ
ก็ นี่ว่าคนเดิน ไม่มีคนมาช่วยกันช่วยกัน
ครับผม
เออ
มารอบที่แล้วไม่ได้ขึ้นเจดีย์
นะ
รอบที่แล้วไม่ได้ขึ้นมาครับ ครับสำหรับคนที่เกิดพุธกลางคืนครับให้กราบพระนอนครับบูชาพระนอนนะครับตอนนี้รักพระราหูย้ายลัคนา ข้าพุทธปันทูธรรมคะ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  ข้าพุทธปันทูธรรมคะข้าพุทธปันทูธรรมคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะ ทิ้งกระจาดนะครับแจกทานประจำปีนะครับแจกทานบารมีนะครับเดี๋ยวช่วงกินเจแม่เขาบอกว่าก็จะมีทานเจด้วยนะครับ ในนี้ก็เหมาะครับถ้ามาปฏิบัติเราก็มานั่งภาวนาในนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับแล้วก็เป็นองค์พระประธานนะนี่เราอยู่ใต้องค์พระเจดีย์นะครับในองค์พระเจดีย์นะครับสาธุนะครับเราก็มานะครับมานั่งล้อมกันในนี้ครับนั่งฝึกกรรมฐานในนี้ได้นะครับสายสิญจน์ก็จะขึงโยงกันทั่วหมดเลยนะครับในสถานที่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นดวงนะครับแผ่นดวงแล้วก็เป็นพระประจำวันเกิดที่เขามาแก้ดวงชะตากันมาฝากไว้องค์พระเจดีย์นะครับ ก็มาฝากไว้องค์พระเจดีย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็น ก้อนหินนะครับก้อนหินธรรมชาติที่ตรงหลังองค์พระเจดีย์ครับตรงนี้ก็จะมีตาน้ำผุดออกมานะครับ จากภูเขานะครับก็จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นน้ำไหลทานน้ำไหลมาจากป่าด้านบนนะครับจากภูเขาด้านบน นะครับ เนี่ยครับน้ำไหล
ตรงนี้สว่างอยู่แล้วตรงนี้สว่าง
ข้างล่างจะเป็นธารน้ำไหลนะครับ
สำหรับในช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้อง นะซุ้มอาหารยังเหลือหลายที่หลายแห่งใครต้องการอาหารกลับไปทานที่บ้านเชิญ
ครับ ครับ
นะผักมีก็ต้องเลื่อยไล่มาเรื่อยเลย
อันนี้นะครับ รอบที่แล้วไม่ได้ขึ้นมาบนเจดีย์เลยไม่เห็นนะครับอันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับอันนี้สดๆจริงๆเลยนะครับ
เชิญ นะ ทางเจ้าภาพเขาบอกว่าต้องการแจกไปให้หมด
นะครับ ธรรมชาติมากครับ อันนี้ติดลูกนะครับติดลูกนะ
แจกให้หมดไม่ให้มีพระ
นี่ครับ อันนี้ของจริงนะครับของจริงนะครับ
นะพ่อแม่พี่น้องต้องการที่จะเอาอาหารไปทานที่บ้านมื้อเย็น
ตรงนี้ก็จะเป็นผาหินเป็นเพิงถ้ำนะครับ อยู่ในตรงนี้ครับร่มรื่นมากครับดูครับ
ตอนเย็นฝากลูกฝากหลานเชิญ
นะครับ อันนี้ส้มโอนะครับเนี่ยดูครับดูขนาดเทียบเท่ากับมือครับ
เชิญแล้วเอาอย่าช้านะ
นี่ครับ นี่ครับ ครับสวยงามมากครับนะครับส้มโอห้อยระย้าอยู่ข้างองค์พระเจดีย์นะครับ
นับ1 2 3 แล้วไป เรียก
นะครับ
นะ
ห้ามเด็ดนะครับห้ามเด็ดนะครับนี่เป็นของวัดนะครับ
ไปเลยไปเลย โต๊ะแรกนะ
เป็นของวัดนะครับไม่งั้นท่านจะติด
เขาแจ้งความประสงค์มาเมื่อกี้
นะครับติดหนี้สงฆ์นะครับนี่ครับ นะครับชมได้ความงามได้นะครับนี่ครับ
เขาบอกขี้เกียจเอากลับบ้านก็ให้พ่อแม่พี่น้องหิ้วกลับไปกันคนละถุงละถุงละถุงกัน นะหิ้วกลับคนละถุง
ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกัน
ต้นส้มโองามมากครับอยู่ข้างองค์พระเจดีย์นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ
นะไม่ต้องแย่งแต่รัดคิวได้
นะครับ
เป็นระเบียบหน่อย
นะครับ
โต๊ะแรกใครต้องการอะไรเข้าเลยเข้าคิวเลย
ข้างในนี่ร่มเย็นนะครับร่มเย็นนะครับ ฟ้าปิดเมฆปิดตะวันนะครับ
โต๊ะนี้ขนมครกนี่
นะครับ ดูบรรยากาศนะครับไม่ร้อนนะครับแดดไม่ร้อนด้านนอกนี่แดดเปรี้ยงมากเลยครับ
บอกแม่ค้า หยอดไวๆหน่อย
นะครับนี่ฟ้าจะปิดแล้วนะครับเมฆจะปิดหมดแล้วนะครับนี่ยอดพระเจดีย์นะครับ
ไม่ต้องสุกดีก็ได้เดี๋ยวไปอุ่นที่บ้าน
ได้รับความร่มเย็นนะครับเทวดาเป็นใจนะครับ
นะ
นี่ด้านล่าง
ไหน ไหนเอ่ยอะไรเอ่ย ฟังไม่ถนัดทางนี้เขาเรียก สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ร่วมซื้อภูเขาเงินภูเขาทองตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายเหมือนกัน เนี่ยภูเขาเงินภูเขาทอง
ฟัง
หีบใส่เสื้อผ้ายังไม่ได้ซื้อ ให้กับบรรพบุรุษตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายมาซื้อกันได้ คนละ5คนละ10นะคนละ5คนละ10ซื้อเลยซื้อเลย กำไรทั้งนั้นเนี่ยวันนี้มาที่นี่
เข้าไปไหว้พระในเจดีย์
กำไรล้วนๆหันไปหันมาก็เป็นห่วงน้ำแข็งเปล่าของแม่ตุ๊เนี่ยวันนี้
เนี่ยเข้าตรงนี้แล้วเดินอ้อมมาทางนู้น เนี่ย ไหว้เข้าไปไหว้ในเจดีย์ ประตูอยู่ตรงนี้พอเข้าไปไหว้พระเสร็จแล้วไหว้พระนอนด้วยนะกราบพระนอนด้วย
อุตส่าห์ตั้งใจเลี้ยงน้ำแข็งเปล่าตลอดงาน
แล้วออกมาทางนู้นนะแม่อ้อมมาทางนู้นนะ
นะ อย่าแซวแม่ตุ๊บอกว่าอย่าแซวนะเพราะว่าน้ำแข็งฉันเหลือเยอะ นะทานน้ำแข็งแม่ตุ๊แล้วใจเย็น เดี๋ยวต่อไปเนี่ยแม่ตุ๊เขาจะเป็นคนใจเย็นมาน้ำแข็งเนี่ย
แม่โตบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกปล่อยทิ้งเลยฉันก็ละลายเองเป็นน้ำอยู่แล้ว ปล่อยฉันอยู่เฉยๆก็ละลายครับ
เอาไว้เฉยๆก็ละลายไปเองใช่ไหม